สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์มาตรวจดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนกันยายนกันเลยค่ะมาดูเรื่องงานก่อนเลยนะคะสำหรับในเดือนนี้มองว่าเป็นเดือนที่ชาวสิงห์นะคะจะได้ใช้พลังงานและความสามารถอย่างเต็มที่โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเดินทางงานต่างประเทศงานออนไลน์การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้างานเบื้องหลังและงานที่ต้องใช้การเจรจาติดต่อจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะคุณจะมีโอกาสแสดงความเป็นผู้นำและได้รับการยอมรับจากทีมงานหรือผู้ใหญ่ที่ให้ความไว้วางใจกับคุณนะคะ กลางเดือนเป็นต้นไปงานใหม่ๆจะทยอยเข้ามาทั้งโอกาสการทำสัญญาโครงการที่รอความชัดเจนก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะมองว่าการตัดสินใจใดๆในช่วงนี้ควรหารือกับหุ้นส่วนคู่ค้าหรือคนใกล้ชิดก่อนนะคะเพราะว่าหากทำอะไรเพียงลำพังเนี่ยอาจจะขัดใจกันหรือไม่ตรงกับมุมมองของทีมงานจนเกิดความไม่ราบรื่นขึ้นได้ในภายหลังค่ะสำหรับเพื่อนร่วมงานและเจ้านายนะคะเดือนนี้มองว่าเป็นแรงสนับสนุนหลักที่จะผลักดันนะคะให้คุณไปข้างหน้าบรรยากาศในการทำงานโดยรวมมองว่าค่อนข้างดีนะคะเพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการต่อรองอะค่ะเรื่องของผลประโยชน์อยู่บ้างนะคะซึ่งมองว่าถ้าคุณพยายามที่จะยืดหยุ่นมีความประนีประนอมมองว่าความสำเร็จและผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้ค่ะสมมติว่าถ้าเกิดคุณทำงานขายออนไลน์แบบนี้นะคะอาจจะมีลูกค้าต่างชาติมาสนใจซื้อสินค้าชิ้นใหญ่ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองราคาแล้วก็เงื่อนไขบางอย่างนะคะซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ไหวพริบและลดนะคะบางจุดนะคะลดเรื่องของ service หรือเรื่องของราคาบางจุดไปเนี่ยที่คุณไม่เสียหายเนี่ยก็มองว่าคุณน่าจะได้ดีลที่ได้กำไรระยะยาวค่ะมาดูเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะมองว่าเดือนนี้เมื่องานดีแล้วเงินก็สดใสมากเป็นพิเศษค่ะมองว่าจะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะเพราะว่าความขยันและความพยายามอย่างต่อเนื่องในเดือนก่อนๆหน้านี้มันจะเริ่มส่งอิทธิพลส่งผลให้เราได้กำเงินกำทองแล้วค่ะคุณมีโอกาสในส่วนของเรื่องเงินกู้ด้วยนะคะหรือการสนับสนุนจากธนาคารคุณอาจจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์นะคะจากทรัพย์สินที่ถือครองคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินนะคะจากลูกค้าต่างประเทศหรือจากโลกออนไลน์คุณมีโอกาสได้รายได้เสริมหรือค่าคอมมิชชั่นค่ะจากงานพิเศษมองว่าเรื่องของการสร้าง connection เนี่ยเดือนนี้มันโดดเด่นมากๆนะคะจะนำโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็มองว่าอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภเล็กๆหรือว่าการลงทุนการเสี่ยงโชคด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมองว่าเรื่องของรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเนี่ยมักจะมาจากหนี้สินนะของคู่ครองหรือหุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของคนใกล้ชิดที่อาจจะทำให้เราต้องเสียเงินไปในจุดนี้ค่ะ มองว่าเรื่องของเงินก้อนนะคะอาจจะมาจากเรื่องของการสื่อสารนะ connection หรือเรื่องของคอมมิชชั่นแต่ก็อาจจะต้องนำเงินส่วนนี้ค่ะไปเคลียร์หนี้สินบางส่วนให้กันกับคนใกล้ชิดของเรา มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ มองว่าสำหรับคนที่มีคู่เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ความรักเนี่ยเรียกว่ามันจะแบบหวานๆหรือเผ็ดๆไปนิดหนึ่งนะคะ คือมันจะต้องระวังเรื่องปัญหาเงินทองอะค่ะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ เกี่ยวกับการใช้จ่ายหรือเรื่องของภาระหนี้สินเนี่ย บางคู่เนี่ยเรียกว่าถึงขั้นนะมีการถกเถียงเสียงดังเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าปล่อยให้อารมณ์นำเนี่ยเหตุการณ์เล็กๆเนี่ยอาจจะบานปลายนะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้ ดังนั้นเดือนนี้ความขัดแย้งกับคู่ครองเนี่ยจะต้องระวัง ควรจะใช้ความอ่อนโยน ใจเย็นเข้าหากันนะคะ รู้จักประนีประนอมนะคะ อันเนี้ยมันถึงจะผ่านเรื่องร้ายๆเรื่องของเงินทองไปได้นะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเราอาจจะคุยเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถหรือลงทุนร่วมกันนะคะหรือ ถ้าเกิดใจร้อนทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะมีปัญหาในระยะยาวนะจุดเริ่มต้นมันน่าจะมาจากเดือนนี้นะคะ คนโสดเนี่ยนะคะจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะจากการทำงานการติดต่อออนไลน์หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาใกล้ชิดนะมองว่าเรื่องของคนรักใหม่เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผ่านช่องทางออนไลน์นะคะหรือว่าเจอกันแล้วพูดคุยกันนะแต่มองว่าลึกๆคุณอาจจะยังรู้สึกไม่พร้อมค่ะ ที่จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้อยู่นะอาจจะเป็นแบบคุยกันแบบเพื่อนไปก่อน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ